อ่าอ่าอ่าคือเราจะมาช่วยๆให้แอนนาหน่อยก็แล้วกันนะ เพราะว่า เราลืมสมุดไว้ที่โรงเรียนนะ มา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 เอาผู้ชายหรือผู้หญิงดี เอาผู้หญิงก็ได้นะ มามา เอาผมไหนดี เออ เอาผมทรงนี้ไหม หรือว่าเอาทรงอื่นดี เอาทรงนี้แหละ เลือกหน้ามานะ ไม่เอาอันนี้ไม่ค่อยสวย ไม่อะ อันนี้ดีกว่า น่าจะสวยดี อ่ะ เปลี่ยนดีไหมวะ เออ อันนี้สวยกว่าว่ะ อันไหนดีวะ อันไหนดีวะ เอออันไหนดี อันไหนดี อันไหนดี เออ อันไหนดีนะ เออ อันนี้แหละสวย เอ้ย ไม่ใช่ ไม่เอา ไม่เอา กดผิด กดผิด เออเออเออ อันนี้สวย อันนี้สวย เออ อันนี้แหละ ชอบหน้าม้าอันนี้มาก ทุย ชอบหงอนอันนี้มากเลยมันสวยก็ผมไม่สวยหรอ ไม่อะเปลี่ยนสีดีกว่า เป็นสีฟ้ามิ้นเหมือนฟ้า เหมือนฟ้าเรนนี่ดีกว่านะ เออเออเอออุ้ยไม่ใช่ไม่ใช่สีขาวอุ้ย ตาสีอะไรดีตา เอ้ย ไปเลือกหน้าตาก่อนดีกว่าเลย เอาสีฟ้ามิ้น ฟ้ามิ้นสีสวยกว่านะ อืม ตาข้างสีดำแล้วก็ไปเลือกไอ้นี่ดีกว่า อืม สีอะไรดีวะมันจะ สีดำมันเข้าได้แทบจะทุกสีเลยแต่สีฟ้ามันจะคู่กับสีอะไรดีวะ อืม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  เออเออเออเอาสีอะไรดีสีแดงไม่สวยเลยอ่ะอุ้ยสีนี้ไม่สวยอ่ะ ต้องเป็นเออต้องเป็นสีขาวและส่วนสีดำเป็นสีน้ำเงินดีกว่า หรือว่าสีแดงดีหรือว่าสีม่วงดี เออ สีแดงทุยสีม่วงนั่นแหละ ปากนี้ก็ได้เลยใช่ปะอะไรก็ได้นะ อันนี้ก็คือทำให้แอนนาดูเฉยๆนะก๊อปได้นะ ไม่ได้ว่าอะไรนะถ้าใครจะก๊อปนะ เพราะว่า ไม่ได้ซีเรียสนะมันไม่ค่อยสวยนะ ตอนสุดท้ายคือแบบ อุมาก อืมต้องพูดว่าอุมากเลย นะมาแต่งต่อเหอะ ไม่ต้องไปพูดนอกเรื่องนะ มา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  ไม่เอา ไม่เอาดีไหมสีนี้มันไม่ค่อยสวยอะเออ ต้องเปลี่ยนตรงนี้ก็เอ้ย สีดำสนิทไม่สวยอะเฮ้ยมันมองไม่ชัดอะเหมือนเหมือนสีดำสนิทเลย ต้องเปลี่ยนดีไหม เดี๋ยวค่อยกลับเปลี่ยนก็ได้ เออ มา ต้องเปลี่ยนแล้วแหละ เออ สีเหลืองสวยว่ะ เปลี่ยนเป็นสีเหลืองก็ได้ อืม อืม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 ดีมากดีมาก อืมใส่รองเท้าสีนี้ดีกว่านะ เพราะบอกแล้วว่ามันไม่ได้สวยมาก ก็ไม่ต้องไปซีเรียสกับมันเนาะไม่ต้องไปซีเรียสกับมัน มามามาเปลี่ยนเขา เขาก็เป็นสองสีสีอะไรก็ได้อะสองสี นะเพราะไม่ได้ซีเรียสนะเพราะมันไม่ได้สวยไง เราเลยไม่ซีเรียส นะ เพราะว่าไม่อยากแต่งตัวผู้ชายนะ เพราะว่าขี้เกียจทำนะ เดี๋ยวเดี๋ยวจะมาแจกตัวละครด้วยแหละ อี พี หน้านะแจกตัวละคร ขี้เกียจทำนะ คลิปมันยาวเกิน เดี๋ยวคลิปยาวเกินไปนะ เดี๋ยวมันจะลงไม่ได้นะ เพราะว่าต้องไปตัดในแอป CapCut อีกเนาะ ก็ต้องแบบไปตัดต่อแล้วคือแบบถ้าคลิปยาวเกินคือมันแบบดาวน์โหลดช้ามาก แล้วคือแบบกว่าจะลงได้คือ แล้วแบบ ยี่สิบกว่านาทีอันนี้ตั้งเท่าไหร่เนี่ย สี่นาทีนะ ตั้งสี่นาที ก็นั่นแหละนะ ตั้งชื่อว่าฟ้า เอ้าไม่เอาดีกว่า ชื่อว่าไม้ดีกว่านะ ไม้ ไม้น่าจะชื่อดีสวยดี อืม แต่ก็นี่นะ เราก็แค่มาแจกนะ ทำท่าแบบ ฮัลโหล สวัสดี สวัสดี ทุกคน สวัสดี ท่าปกติ หมูฮ่าฮ่าฮ่า หมูฮ่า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  หมูฮ่าฮ่าฮ่า หมูฮ่าฮ่า โอเค ก็ไม่มีอะไรมากนะ มันทำท่าต่อแตกกัน อุอะ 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 มา มาไป พอ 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 มา เดี๋ยวก็จะมาแจกตัวละครนี้ด้วยเนี่ย ไม่ได้แจกหรอก แค่แค่มาให้ดูเฉยๆว่า ภาพมันเป็นยังไงนะ อันนี้นะ คือมีเงาหรือไม่มีเงานะ เขาจะทำแบบเงาหรือไม่มีเงา นี่นะ ประมาณนี้ นี่นี่ เอาให้เลยนะ ก็แค่ให้ดูตัวละครเฉยๆว่าเราตกแต่งยังไง